สวัสดีค่ะพบกับผู้พาเพลินนะพี่น้องกับเมนูแซ่บๆนะคะเมื่อนี้เป็นเมนูนะคะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้องมาเบิ่งส่วนประกอบค่ะว่ามีหยังแหน่ค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นะพี่น้องก็ต้องมีไก่นะคะ ไก่สับนะคะ แล้วก็หน่อไม้ส้มค่ะหน่อไม้ส้ม ตามมาด้วยผักที่ใส่นะคะ ใบมะกรูดต้นหอมสดผักอีตู่ค่ะ เครื่องแกงนะคะก็มีกระเทียม หอมแดง ตะไคร้พริกค่ะ น้ำเปล่านะคะไว้ใส่แกงเนาะเครื่องปรุงก็มีผงผงนัว ชูรส รสดีนะคะ เกลือ แล้วก็น้ำปลาค่ะพี่น้องอ้าวครบแล้วพี่น้องส่วนประกอบครบนะคะเข้ามาตำเครื่องเลยค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆพี่น้องบ่ได้ยากเลยแกงหน่อไม้ส้มนะคะหน่อไม้ส้มผู้ใดคั้นเองก็มาแกงแซ่บๆค่ะ ใส่พริกลงไป ใส่กระเทียมลงไปใส่พร้อมกันก็ได้นะคะถ้าผู้ใด มีแห้งตำ เดี๋ยวไก่ใส่หม้อเลยค่ะ เอากระตักเครื่องใส่พี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มเฮ็ดบ่ยากพี่น้อง ง่ายๆนะคะ คนแล้วไปตั้งไฟ เอาไปตั้งไฟค่ะที่นี่ก็คั่วใส่หน่อไม้ส้มเลยค่ะ คั่วพี่น้องคั่วไก่ซะก่อน ให้มันหอมๆเดี๋ยวเอาหน่อไม้ส้มใส่ค่ะ เติมน้ำเปล่าจักหน่อยค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปจักหน่อยค่ะ คั่วให้มัน ใกล้สิสุกจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาหน่อไม้ส้มลงเลยค่ะคั่วใส่กันเลยค่ะบ่ทันได้ปรุงเด้อพี่น้องคั่วหน่อไม้ส้มใส่กับไก่ก่อนนะคะ ให้น้ำหน่อไม้ส้มเนี่ยมันออกซะก่อนหน่อไม้ส้มนี่ต้องเอาไปล้างก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบางทีเราเฮ็ดมามันอาจสิเค็ม บางเจ้าเราซื้อมามันอาจสินัวเลิก บางเจ้าอาจสิบ่นัวเลิกก็บ่เป็นหยังแต่ว่าล้างซะก่อนนะคะ ล้างจักน้ำหนึ่งก่อน คั่วไปเรื่อยๆค่ะ รอเวลาสักครู่นะคะ ให้ไก่มันสุกเนาะพี่น้องเนาะ ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติสถานีตำรวจภูธรสว่างวีระวงศ์ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะขับขี่ปลอดภัยมีวินัยใส่ใจกฎจราจรขับรถยนต์คาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกบ่ใส่มือถือขณะขับรถขับรถความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดที่สำคัญเมาบ่ขับค่ะ ใส่พริกหน่วยลงไปค่ะ ผู้ใดอยากพริกหน่วยก็ใส่ลงไปหลายๆนะคะ ลูกโดด ตอนนี้ยังบ่ทันได้เติมน้ำนะคะคั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำแล้วเราจึงจะปรุงนะคะคั่วให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันก่อน
เติมเติมน้ำ
เติมน้ำลงไปค่ะ หลังจากที่ไก่เราเริ่มสุกแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วแต่ว่าพี่น้องสิใส่น้ำน้อยน้ำหลายเด้อมักซดก็ใส่จักหน่อยนะคะ ใส่ถ่วมพอดีนะคะ
ที่สำคัญคือใส่น้ำเปล่าอย่าใส่น้ำน้อยน้ำหลาย
อืมที่สำคัญน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ ปรุงค่ะพี่น้องบัดนี้ปรุงนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วแต่ว่าหน่อไม้ส้มเรามีความเค็มบ่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่เค็มนะคะ ผงนัวจักหน่อย ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำปลา อู้บ่แกงหน่อไม้ส้มบ่ใส่ปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ ต้นหอมใส่ลงไปค่ะ ใส่ตู้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง
คนแท้แม่ล่ะ เอ๊ะโย่ยังคือต้องให้บอกทุกอย่างเอาโลด
คนให้เข้ากันพี่น้อง เดี๋ยวสิจัดการคนจักหน่อยนะ ตักใส่ถ้วยร้อนๆพี่น้องเราสิเอาไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะข้าวเหนียวร้อนๆแกงไปก็ย่านได้ จัดการคนไปอยู่เนี่ย เสร็จแล้วพี่น้องสำหรับแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่แซ่บๆนะคะ หอมแล้วก็แซ่บพร้อมพี่น้องไปกินกับข้าวเหนียวก่อนเด้อนะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอุ๊พาเพลินอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆเมนูเด็ดๆเมนูแซ่บๆนะคะเข้ามาเบิ่งแล้วก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเฮ็ดกับข้าวบ่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะบางคนอาจจะว่ามันยากมันบ่ได้ยากเลยค่ะจับใส่จับใส่จับใส่นะคะตั้งไฟแล้วก็ ปรุงแซ่บแน่นอนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะเหตุด่วนเหตุร้ายจากหนึ่งเก้าหนึ่งคนเจ็บคนป่วยหนึ่งหกหกเก้าไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรหนึ่งเก้าเก้าหรือศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งบ๊ายบายค่ะ